เย้ยมันดีเกิน โอ้ยเย็ดเข้ดูดิอะไรวะเนี่ยดูขับตาแม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยไม่แสบตา ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบระหว่างการใช้งานแม่งไม่แสบผิวด้วยโอ้โหจากหน้าเป็นสิวแม่งชิบหายไม่หายหมดแล้ว แม่ของดีแบบนี้แม่งยังเก็บไว้ใช้คนเดียวสุดๆอ่ะโอ้โหแค่นั้นแหละ ตอนแรกแม่งไม่เชื่อแม่งดีขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ลองมาลองเองโอ้โหดูจากผิวดิเย็ดเข้ แล้วไม่ต้องเจ็บว่าสิวอีกแล้วใช่ไหมโอ้ย แล้วหลังจากนี้สิวล่ะ และอีกอย่างที่เชื่อก็คือผู้ชายแม่งไม่ดูแลใบหน้าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าวันนี้เรามีแนะนำตัวนี้เลยน้องบอกเลยว่าราคาแม่งเบาสัตว์ บางทีมึงก็ให้แบบคุ้มเกินราคานะโอ้โหโอ้ยชิบหายแพ็กเกจแม่งดีเกินมันทดสอบให้พวกเองดูกันเลย ซึ่ง balm ทั่วไปแม่งก็จะล้างเครื่องสำอางอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่า balm ตัวนี้เนี่ยแม่งรักษาผิวไปด้วยโหมึงก็ดีเกินไปแล้วโหมึงก็ดีเกินไปแล้วครับ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าล้างเครื่องสำอางได้จริง ลุย ไปลุยกัน ตัวเจ้าของเขามีตัวของแม่เหล็กด้วยครับผม หลังจากนั้นน้องชายมันก็นวดไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะครับผม ใช้เวลาแค่ 28 วิเท่านั้น แล้วดูเนื้อแม่งแตกตัวดีโหแล้วดูผิวดีแม่งโคตรดีล้างน้ำกันเลย บอกเลยว่าตัวนี้ใช้แค่น้ำเปล่าเท่านั้นไปล้างกัน นี่ตัวนี้ก็คือไม่เกิดการระคายเคืองตานะผมไม่ทำให้แสบตาด้วยนะผมล้างสะอาดได้หมดเลยนะหมดจดนะผมนี่ และมันได้แตกตัวเป็นน้ำนมนะครับผมตามที่เห็นเลย มันได้แตกตัวเป็นน้ำนมนะครับผมตามที่เห็นเลยนะครับผมตามนี้เราก็ล้างให้ทุกคนดูเลย นี่ ล้างหมดจด หมดจดเลยทีเดียวนะครับผม น้องชายเอ็งอยากได้ผิวนี้หรือเปล่านะผมเอ็งอยากได้ผิวแบบนี้หรือเปล่าถ้าอยากได้ผิวแบบนี้ก็แค่ต้องใช้นะ